สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวบ้านพักที่ เชียงดาวกันนะครับ ชื่อบ้านพักว่าบ้านลีซูครับ ซึ่งก่อนที่จะมาเนี่ยเราหาข้อมูลเยอะมาก แล้วก็ไม่ค่อยมีคนรีวิวว่าสภาพบ้านเป็นยังไงอะไรเงี้ย เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวให้ดู ตอนนี้เราก็อยู่ตรงทาง ที่จะลงมาบ้าน ซึ่งบ้านที่เราได้เนี่ยนะครับ จะเป็นบ้านหลังข้างล่างสุดแล้วก็อยู่ซ้ายสุดเลย ซึ่งถ้าสมมติเราเพื่อนๆมาแล้ว ไม่มีคนพักอะไรเงี้ยก็สามารถแบบถามพี่ reception ได้ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าบ้านที่เราได้เนี่ยเป็นยังไงแล้วก็มีความสะอาด มากน้อยยังไง เดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านลีซูนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือของเรานี้จะเป็นคาเฟ่ของบ้านลีซูเนาะ แล้วก็ที่พักของเราจะเดินลงไปตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่พักทางเดินจะเป็นยังไงปะ เวลามาเช็คอินก็มาเช็คตรงเคาน์เตอร์ที่คาเฟ่ได้เลยเนาะ ตรงนี้ ข้างล่างนี้ก็จะเป็นอาหารเช้านะครับ ก็เวลาตอนเช้าก็เดินมากินที่นี่ได้เลย ลงมาแล้วก็เลี้ยวซ้าย นี่แค่ทางลงก็สวยแล้วเห็นไหม วิวดีแล้ว ตอนนี้เราก็ลงมาถึงทางแยกนะครับ ทางด้านซ้ายมือของทัศจะเป็นบ้านที่มันเป็นเต็นท์เนอะแล้วก็ทางขวามือเป็นบ้านที่เราพักเดี๋ยวไปดูกัน ก็คือเดินเข้ามาแล้วเลี้ยวซ้ายได้เลย ทางก็จะ ชันนิดนึง นี่ก็เป็นบ้านอีกหลังหนึ่ง สวยไหม วิวสวยมากทุกคน แล้วก็ทางนี้นะจะเป็นห้องน้ำรวม มันก็จะแยกเนาะแบบชายหญิงอะไรเงี้ย ก็มาถึงแล้วบ้านพักของเรา ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นเต็นท์นะ แล้วก็อันนี้จะเป็นบ้านพักที่ทำใหม่3หลัง ซึ่งเราจะอยู่หลังสุด ทางเดินก็น่ารัก จริงๆก็ถ่ายรูปได้นะมุมเนี้ยถ่ายรูปได้ เดี๋ยวไปรีวิวห้องพักกันต่อ บ้านหลังนี้ อันนี้บ้านลีซูนะครับที่พักของเราครับที่เราเลือกหลังริมเพราะว่าตอนเรามา พี่เขาให้เลือกได้เลยว่า จะเอาหลังไหนอะไรเงี้ยแล้วก็ไปดูมาอันนี้หลังริมสุด นี่เป็นทางขึ้นนะมีประตู มีที่ล็อกนี่ อันนี้เป็นวิวฮะวิว บ้านหลังริมสุด ซึ่งตอนนี้เราก็มา เดือนสิงหาเนาะวิวก็จะเป็นประมาณนี้ วิวจากหน้าบ้านพักเลย สวยมาก ซึ่งบ้านก็จะเป็นประมาณนี้ฮะขอเป็นเลนวายอ่ะ นี่ก็จะเป็นประตูอย่างนี้เลย ปึ๊บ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 แล้วก็มีเก้าอี้ให้นั่งด้วย ก็มานั่งได้ เห็นไหมวิวสวยมาก แล้วก็เดี๋ยวไปดูห้องพักกัน นี่ก็เป็นห้องพักของเรานะครับ ซึ่ง ห้องพักเราก็จะ สะอาดสะอ้านแล้วก็ ปูด้วยแบบเป็นผ้ายางมั้ง มีน้ำหอม แล้วก็ค่อนข้างสะอาดแล้วก็ค่อนข้างมืดแล้วก็มีไฟอยู่หนึ่งดวง นี่จะนอนได้ นอนคนละเตียงไปเลย แล้วก็มีกระเป๋าต่อไปก็จะเป็นห้องน้ำ มีสวิตช์ไฟปึ๊บปึ๊บ ห้องน้ำอ่ะตอนแรกเราดูมาเราว่าในภาพมันแบบแลดูแบบเปื้อนๆเนาะแต่พอมาถึงของจริงอะสะอาดมากทุกคนดูดิ เห็นปะ มีไฟด้วย นี่ห้องพักก็จะประมาณนี้ สะอาดสะอ้านซึ่ง ปกติเราจะไม่เห็นใครแบบว่า รีวิวห้องพักของบ้านลีซูเลย ประมาณนี้ และนี่ก็คือวิว สวยมาก อันนี้ก็จะเป็นคาเฟ่ที่บ้านลีซูนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยที่มีโรตีอร่อยๆที่เรากินเมื่อกี้ แล้วก็อันนี้ครับจะเป็นวิว มานั่ง ชมวิวได้สวยๆชม ดอย อันนี้ก็จะเป็นดอยนะครับข้างล่างก็จะเป็นที่พักของบ้านลีซูนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยซึ่งบ้านที่เราพักจะอยู่ตรงนี้ครับ เป็นบ้านหลังใหม่3หลังที่อยู่ซ้ายมือสุดแล้วก็ล่างสุดคือมองไปมันก็จะไม่เห็นมีบ้านอยู่ข้างล่างอันนี้ก็เป็นที่พักของบ้านลีซูเหมือนกันแต่อันนี้จะเป็นเหมือนเต็นท์หรืออะไรนะไม่แน่ใจ ซึ่งถ้าสมมติมาแล้วพี่เขามันไม่มีคนพักอะไรเงี้ยเขาก็จะให้เลือกก่อนก็จะประมาณนี้ ก็เพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดูเอาเนาะ วิวก็จะประมาณนี้ครับ ทางลงก็เดินมาตึ๊ดๆอันนี้ที่จอดรถใช่ปะแล้วก็เดินลงไปปึ๊บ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  มันก็จะมีทาง ส่วนตรงนี้ ก็มีทางแยกเหมือนกันลงมาตรงนี้ แล้วก็มันจะมีที่เอาไว้ให้ถ่ายรูปเล่นตรงนี้ นี่ก็ไปเดินถ่ายรูปเล่นกันได้ ซึ่งมุมถ่ายรูปเยอะมากแล้วก็สวยมากมากันได้เนาะนี่ก็เป็น ที่พัก เป็นคาเฟ่แล้วกัน เป็นมุมของบ้านลีซู อันนี้นะครับก็จะเป็นเซตอาหารเย็นครับ อันนี้ราคาก็คือจะรวมอยู่ในที่พักแล้ว ก็จะมีต้มจืด หมูอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ไข่เจียว แล้วก็ผัดผัก ซึ่งเราน่าจะไม่อิ่มนะครับเพราะกินเยอะก็เลยต้องสั่งหมูกระทะมา ซึ่งไอ้สามอย่างเนี้ยมันสามารถ refill ได้ หมายถึงว่าเป็นบุฟเฟ่ถ้าใครที่แบบว่ากังวลว่าจะกินไม่อิ่มอะไรเงี้ย ก็คือไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าเติมได้ตลอดเวลา นี่แล้วก็ข้าว อันนี้เซตหมูกระทะสั่งเพิ่ม เป็นยังไงบ้างครับกับบ้านพักที่ชื่อว่าบ้านลีซู ถ้าสมมติเพื่อนๆหาข้อมูลว่าแบบว่าอยากมาเชียงดาวแล้วอยากมานอนที่ไม่ว่าจะเป็นบ้านระเบียงดาว บ้านลีซูหรือบ้านอื่นๆอะไรเงี้ยก็ลองหาข้อมูลมา แต่ว่าที่เราเลือกเนี่ยเพราะเราดูแล้วว่ามันน่าจะดี แล้วก็ วิวก็สวยอะไรเงี้ยเพราะว่าที่เราพักเนี่ยก็คือมองไปอ่ะจะไม่เห็นแบบมีบ้านมีอะไรติดเลย ซึ่งบางที่เนาะมันก็จะมีแบบว่าพอมองจากบ้านไปถึงวิวเงี้ยมันก็จะมีแบบบ้านอยู่ข้างล่างอะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยไม่มีเลยแล้วก็ห้องพักก็สะอาดมากนี่ รีวิวให้ดู สวยมากเลย ก็ถ้าใครจะมาพักที่ เชียงดาวนะครับ ก็แนะนำบ้านลีซู เพราะว่าเราดูรีวิวมาค่อนข้างดี แต่ว่าก็อาจจะจองยากนิดนึง สมมติถ้าพี่เขาไม่ตอบเงี้ยทักไลน์ไปเงี้ยก็อาจจะต้องทักไปบ่อยๆหน่อย ซึ่งเพจตอนนี้ก็มีการโกงกันเยอะมาก แล้วก็ถ้าใครจะโอนอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราลงรายละเอียดข้างล่างไว้เนาะจะได้โอนมาที่บัญชีพี่คนนี้คนเดียวที่เขาเป็นเจ้าของบ้านลีซู ก็เอาไว้เจอกันใหม่นะทุกคนมารีวิวบ้านพักให้ดูครับ ลาไปด้วยวิวนี้ กับที่พักที่สะอาดสะอาด แล้วก็ และดูไม่ลำบาก <laughs> บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ครับ